จัดไป 1 บิลิกุย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว bunnynew ทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปสั้นๆนะคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปเปิดกล่องนะครับลุ้นตำนานนะ เป็นแพ็คใหม่จากทาง Garena นะครับผม โอเคครับอันนี้นะครับก็จะเป็นไอเทมจากการที่เราล็อกอินนะครับต่อเนื่องนะครับ ในโทรศัพท์นะ ก็จะได้การ์ด 5M นะครับ แล้วก็ 10 FC นะครับผม ก็เท่ากับ 10 บาทนั่นเองนะนี่ครับ จริงๆแล้วนะครับแพ็คนี้นะผมก็ไม่ค่อยอยากจะเติมเปิดเท่าไหร่นะครับ แต่พอดีเนาะผมไปเปิดเจอนะครับแคสนะครับเหลืออยู่นะ จากการแลกเชลครั้งที่แล้วนะครับ ผมก็เลยเอามาเปิดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ เดี๋ยวเราจะดูว่าวันนี้ผมจะได้ตัวอะไรกันบ้างนะครับ และจะได้เงินเท่าไหร่นะ ในกล่องมันก็จะมี World Best World Legend นะครับ แล้วก็จะมีการ์ดเงินการนักเตะให้เราได้ลุ้นกันนะครับ โอเคครับ ใบแรกครับ เป็น EC 300 นะ ค่อนข้างแย่นะครับผมใบนี้ อ๋อเป็นคะปีเบส 30 นะ เป็นเงิน 7M นะ เปิดหัวได้ไม่ดีเลยนะครับผม 12M นะ โอเคครับ ค่อนข้างแย่นะ ใบเดียว เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดทีเดียวเลยนะครับ 10 ชิ้นนะ ไปเลย ปึ๊บ ก็ไม่ค่อยดีนะครับ เป็น EC Base 100 เป็นเงินนะ แล้วก็ EC Base 300 ค่อนข้างเยอะนะครับ แพ็คนี้นะครับ มันก็สามารถซื้อได้ในโทรศัพท์ 5 ครั้งนะ แล้วก็ในคอม 5 ครั้งนะครับ ใครที่มีเงินก็สามารถไปเติมเปิดกันได้นะครับ มันจะกำหนดสิทธิ์นะ ต่อ 1 ID นะครับ ราคาแพ็คละ 160 บาทนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะดูเงินกันว่าเราจะได้เงินประมาณเท่าไหร่นะ แต่คาดว่าน่าจะเจ๊งนะครับ พอสมควรเลยแหละ เจ๊งมากๆนะครับ จากที่ผมนะสำหรับผมนะครับ สำหรับคนอื่นก็อาจจะโชคดีเปิดได้ตำนานอะไรอย่างนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม ก็ได้เงินประมาณ 40M นะ อันนี้ก็เป็นนักเตะ EC นะ ต่อไปเป็น EC Best 100 นะ 7 ล้านเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าย่ำแย่เลยนะครับผมสำหรับแพ็คนี้นะสำหรับตัวผมเองนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นแคสที่เหลืออยู่จากการแลกเชลนะ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะเงินอีก 40M นะ รวมกับนักเตะอีกประมาณ 10M ก็ได้ประมาณ 50M นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ